สวัสดีครับ พบกับผม KGS RANCH พลศรีฟาร์ม อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ VL Rojo Apache 1/50 เป็นผลผลิตของ Santa Arena Ranch เขาเกิด 15 มิถุนายน 2554 พ่อของเขาคือ KCF Apache 707/4 ปู่ของเขาคือ Stingray 10/0 VL Rojo Apache 1/50 มีเอกลักษณ์ในแนวบูทไลท์ แม่ของเขาคือ VL Arena 12/4 ส่วนตาของเขาคือ Rojo Designer 10/9 VL Rojo Apache 1/50 เป็นวัวที่มีรูปร่างขนาดกลางๆ แต่มีจุดเด่นในส่วนของกล้ามเนื้อ มีแผ่นหลังที่ตรง โครงสร้างดี และโดดเด่นทางด้านเม็ดสีตามสไตล์ของ VL เป็นวัวที่ให้น้ำนมสูง และปรับเม็ดสีได้ดี ผลงานการจ่ายลูก โดยลูกๆของเขาได้รับรางวัลต่างๆมากมาย เช่น VL Rojo Apache 5/15 ที่เรารู้จักกันเป็นอย่างดี มาดูค่า EPD ค่า BW น้ำหนักแรกคลอดอยู่ที่ 1.9 เป็นวัวที่จ่ายลูกน้ำหนักตัวไม่สูงมาก เรามาดูพ่อพันธุ์ในไทยที่เป็นลูกของ VL Rojo Apache 1/50 VL Rojo Apache 5/15 แม่ของเขาคือ Elena 170/4 สังกัด A23 Ranch โดยโคตัวนี้ได้รับรางวัล International Junior Champion Red Bull 2017 จอเลสบิ๊กแบร์38 หรือเจ้าหมีใหญ่ โดยแม่ของเขาคือ VL Arena 6/128 สังกัด SG Breeding วัวตัวนี้เป็นสายของ VL Santa Arena ทั้งสาย เรียกได้ว่าเป็นวัวที่มีสีแดงทั้งสาย X907 Apache Junior ซึ่งเป็นลูกของ VL Rojo Apache 1/50 อีกตัว ได้รับรางวัลแกรนด์แชมป์ Red Bull and Senior Champion งานสกลปี 2022 สังกัดโชควาสนาฟาร์ม VL Rojo 22/9 หรือเจ้า Red Bull แม่ของเขาคือ 2U 33/9 สังกัด ME Farm จังหวัดเพชรบูรณ์ เป็นอย่างไรบ้างครับสำหรับ VL Rojo Apache 1/50 คิดเห็นอย่างไรคอมเมนต์กันมาได้ด้านล่าง ฝากกดไลค์และติดตาม แล้วพบกันในคลิปต่อไปครับ